ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมในหัวข้อที่ว่า กระทงจะลอยอะไรไปจากชีวิตคุณนะคะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ เพื่อนๆไปลอยกระทงกันหรือยังนะคะ เราจะมาดูกันว่ากระทงเนี้ยที่คุณลอยไปลอยความทุกข์ความโศกความเศร้าความเสียใจอะไรก็แล้วแต่ เราจะมาเปิดไพ่กันว่าได้ลอยอะไรไปจากชีวิตคุณบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าคุณอยากให้ตรงขึ้นนะคะ ก็ท้าจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ Temperance นะคะ Death The World สามดาบ Chariot และHierophant นะคะ ถามว่ากระทงสะพัดลอยอะไรที่ไม่ดีหรือว่าอะไรออกไปจากชีวิตคุณเนี่ย ความก่อนหน้านี้คุณมีความเศร้าความทุกข์อะไร มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลังจากนี้ การเปลี่ยนแปลงในที่นี้คุณจะเหมือนกับว่ามรสุมต่างๆ มันจะพัดถูกพัดพาออกไปจากชีวิตและ บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ บางคนมีปัญหาเรื่องความทุกข์ใจ บางคนมีความปัญหาเรื่องความรักนะคะ มันกำลังจะผ่านพ้นไป คุณกำลังจะมีความสุขขึ้น คุณกำลังจะเจอความสุขที่แท้จริง หรือ ความสุขเนี้ยค่ะ มันจะเป็นความสุขที่ก่อนหน้าที่คุณจะได้รับเนี่ย คุณอาจจะมีความเสียใจมา เจ็บปวดมานะคะ อาจจะแบบบางคนมีปัญหาสุขภาพถึงขั้นที่แบบรู้สึกว่ามันแย่มากๆนะคะ มันกำลังจะผ่านไปแล้ว บางคนมีปัญหาเรื่องความรัก อกหักเสียใจหรือความรักไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังนะคะ อดทนอีกนิดนึง กำลังจะผ่านไปแล้วจริงๆ เพราะว่าคุณจะได้รับอะไรที่ดีกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งที่ไม่ดีกำลังจะพัดผ่านไป คนที่อยู่ไกลนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาใกล้กัน หรือคนที่ทะเลาะกันมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน หรือถ้าสมมติว่าจะจบความสัมพันธ์ก็จะจบกันแบบดีนะคะ จบแบบความเข้าใจนะคะ บางคนน่ะ อาจจะเคยขอพรเรื่องเนื้อคู่ไว้แล้วยังไม่ได้สักที แล้วรู้สึกว่าตัวเองอาจจะเป็นคนไม่มีคู่ จริงๆไม่ใช่นะคะ เขาแค่รอจังหวะนะคะ พัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปก่อน แล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมา บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานด้วยนะคะ หลังจากนี้ แล้วก็บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในครอบครัว หรือบางคนนะคะจะมีการได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน ใครอยากไปต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปด้วยซ้ำนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เรื่องที่ไม่ดีต่างๆกำลังจะหมดไป คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ หลังจากนี้ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ